เฮ้ยกายกราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูของที่พี่รหัสและป้ารหัสให้กันนะครับผมเพราะวันนี้เนี่ยเป็นวันเปิดสายรหัสนั่นเอง ว้าวนะครับผมก็เราจะมาดูกันนะว่าพี่รหัสให้อะไรมั่งแล้วก็ป้ารหัสให้อะไรมั่งนะครับผมก็เป็นของสาขาก็ก่อนให้เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมพวกสันทนาการหรือว่ากิจกรรมแบบว่ายังไงอะจะอธิบายว่าว่าว่ายังไงดีวะก็แบบว่าให้เราอะยืนแล้วหลับตาแล้วก็จะมีรุ่นพี่ปีสองกับปีสามเนี่ยมายืนต่อหน้าว่าใช่พี่หรือป้ารหัสเราหรือเปล่านะครับผมผมเนี่ยได้พี่รหัสเป็นผู้ชายนะครับผมชื่อพี่คิมนะครับผมนะป้ารหัสผมเนี่ยปีสามนี่เป็นพี่โอโอดีมนะครับผมนะโอ้จำยากจังแต่พี่ปีสี่นี่ ลืมชื่อแก sorry sorry พี่สามนะครับผม นะเออนั่นแหละเดี๋ยวจะไปสืบว่าพี่แกชื่ออะไรนะครับผมนะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันนะว่าพี่รหัสและป้ารหัสของเราเนี่ยให้อะไรบ้างนะครับผมไปไปดูกัน let's go ก็นี่นะครับก็เป็นพี่กับป้ารหัสให้มานะครับผมก็จะมีพวกขนมอ่าอะไรนะพิงเกรสนะครับผมนะ เป็นแบบกินเล่นแบบเราว่างก็กินได้ตอนหิวก็กินได้นะครับผมก็ ก็ตอนนี้ก็ เงินหมดพอดีนะครับผมก็กินอันนี้ไปเล่นๆรอเดือนใหม่นะครับรอเงินกินจน เงินเดือนออกนะครับผมนะ ต่อไปนะครับก็ได้แบงค์ร้อยมานะครับผมอันนี้ก็ป้ารหัสให้มาสายเปย์มากเลยนะก็ขอบคุณพี่ออดีมออดีมเออออดีมลืมได้ไงโอ้ นี่นะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าไงบราวนี่เออบราวนี่นะครับเป็น ขนมปังนะครับผม นะ อันนี้ก็เป็นป้ารหัสให้มานะครับผมก็ขอบคุณมาก เดี๋ยวจะกินแทนข้าวเย็นนี้นะครับผมนะ ต่อไปนะครับอันนี้มีช้อนกินกับนี้นะครับ วางไว้ตรงนี้อันนี้มันเกลียบ อันนี้ก็เป็นอ่าลูกอมแบบ นะ รสคุณหรือเปล่า ก็เลย ยัมมี่นะครับผมนะเป็นแบบพวกเยลลี่นะครับผมเยลลี่น่าจะลดพุนไม่พุนก็องุ่นนะครับผมอืม นั่นแหละเอาไปกินเล่นเวลายามว่างนะครับผมนะ นี่นะครับ กินแทนข้าวเหมือนกันเนาะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นโกโก้ทุยโคโคโลโกโกโลหรือเปล่าเอออ่านผิดก็ขออภัยนะครับ นี่นะครับก็เป็นขนมรสช็อกโกแลตแท่งยาว ยาวจริงเปล่าแฟง เออเล่นอะไรไปเนี่ยเออนะครับ นี่นะครับก็เป็นกล่องใหญ่เลยนะครับ ก็ กินจุๆยาวๆนะครับแบบไม่มีเงินที่จะซื้อขนมหรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถกิน ได้ยาวๆเลยนะครับโอ้ยฝนตกนะ ต่อไปนี่ก็ไม่มีอะไรละ ก็เป็นขนมเออเออปอตัวนี้ทุกคนต้องเคยกิน เพราะเป็นขนมยุคโบราณตั้งแต่สมัยเด็กของเรานะครับ เป็นบราวนี่แบบแพ็คนะก็จะมีประมาณสิบห่อนะครับผม อืม ถ้าให้เราประมาณงบประมาณสี่สิบห้าสิบบาทนะครับผมแพ็คนึงนะ อืมก็ กินยาวมากนะครับผมตอนตอนไม่มีอะไรจะกินก็กินอันนี้ได้ไหมนะ เออก็มีประมาณนี้นะครับที่พี่กับ ป้ารหัสให้มานะครับผมก็ขอบคุณ สารหัส ของเราด้วยนะครับที่ซื้อของมาให้ซื้อขนมมาให้นะครับแล้วก็ ให้เงินมาด้วยนะครับ ที่ผมชอบที่สุดก็คือเงิน เพราะตอนนี้ในบัญชีเหลือร้อยกว่าบาท ได้เงินมันร้อยพอดีเออพอกินอยู่อาทิตย์นี้นะครับนะ เออ อ่ะก็มีประมาณนี้แหละครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม นะโอเคก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับคลิปในเมื่อกี้นะครับก็เป็นการอ่า รีวิวของที่พี่รหัสกับป้ารหัสให้มานะครับผมถ้าใครอยากกินก็ทักมาได้หลังไมค์นะครับผมถ้าใครอยากแบบ เอาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเผื่อผมกินไม่หมดไงเพราะผมกินไม่เยอะ ช่วงนี้ก็แบบ อ้วนขึ้นแหละ นะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยนะครับก็กินแบบ กินจุเลยคือเดือนเนี้ยกินชาบูมาประมาณห้าครั้งห้าครั้งห้าครั้งนะ เยอะไหมเยอะเนาะนะ ก็แบบว่าคือกินแบบเรามาเสพติดไงเรากินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไงเราก็แบบ คือชวนเพื่อนมากินชวนนู่นนี่มากินแบบ โอ้โหจนเงินเหลือร้อยกว่าบาทในบัญชีอ่ะเออจากพันเหลือร้อยอ่ะ ดูคิดดูจะพอไหม นะก็พยายามประหยัดหน่อยนะครับเพราะว่าแบบเงินพ่อแม่เนาะเออเราก็ต้องแบบประหยัดช่วยพ่อแม่แกด้วยนะครับผมเพราะว่าไม่ใช่เงินเราไงเงินพ่อแม่เนาะ ก็ต้อง ประหยัดกันนิดนึงนะครับผมนะโอเคถ้าชอบก็ฝากกด like กดแชร์กด sub ไข่ให้เราด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยตอนนี้ขอลาตาลาไปก่อนนะจ้า bye bye โอเค see you good night.
ที่สุดคือฉันต้องพบความจริงว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ คนที่หมดรักให้รั้งให้ตายยังไงก็ไม่มีความหมาย